มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชื่นมื่น หมอภาค ควงสาวสวยเข้าพิธีวิวาห์สุดเรียบง่าย ล่าสุดวันที่ 14 พฤษภาคม พันเอกนายแพทย์ภาค โลหารชุน หรือว่าหมอที่แกร่งที่สุดในปัตตภีลงภาพงานแต่งงานสุดอบอุ่นนะคะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียพร้อมด้วยแคปชั่น หัวใจสองดวงเรียบง่ายแต่ว่าหวานชื่น แฟนๆ แห่ร่วมยินดีกดไลค์กันรัวๆเลยค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวสุดลงตัว หล่อสวยสมกันสุดๆนะคะ พร้อมส่งกำลังใจให้รักนิรันดร์ตลอดไป ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับหมอภาคแล้วก็เจ้าสาวด้วยนะคะ ชื่นมื่นหมอภาคควงเจ้าสาวคนสวย เข้าประตูวิวาห์หมอที่แกร่งที่สุดในปัตตภีขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ